เวฟน้ำเงินน้ำเงินขาว ร้อยสิบไอนะครับเป็นหัวฉีด ปีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาฟังเสียง มันเป็นเสียงแปลกๆ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ มันมันเพิ่งเป็น รถรถเดิมๆเครื่องเดิมเลยไม่ได้ทำอะไร ถ้าใครรู้ก็ ช่วยบอกหน่อยนะครับ